กิจกรรมการทดสอบที่จัดขึ้นมาเนี่ยก็เรียกได้ว่าพิสูจน์สมรรถนะของตัวรถเนี่ยได้ทุกรูปแบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอัตราเร่งนะครับระบบเบรกนะครับความคล่องตัวของตัวรถนะครับที่ดูจะเน้นเป็นพิเศษนะครับด้วยสถานีไม่ว่าจะเป็น slalom นะครับ สถานี balance นะครับแล้วก็จะมีสถานีไตรคาน่านะครับซึ่งจะเป็นการทดสอบในส่วนของเรียกว่า balance ของรถเนี่ยเป็นพิเศษเลยด้วยตัว balance ของเขาเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีนะครับเห็นได้ว่าจะมีการพัฒนาของตัว frame ของรถมาใหม่นะครับทำให้รถเนี่ยเรียกได้ว่าควบคุมได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ
เห็นรูปลักษณ์แล้วก็เป็นอย่างเขาพูดเลยครับ ดูดีไซน์แล้วมันเหมือนตัว อาร์ วัน มาก ๆ นะฮะ หลังจากได้ลองขับแล้วก็ต้องบอกว่าไม่ผิดอะไรครับที่จะบอกว่าเขาเป็น leader ของ Sport Automatic ครับ
คือนอกจากจะเป็นรถที่ออกแบบให้ขี่สนุกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยในสนามยังมีการออกแบบสนามมาให้เหมาะกับการขับขี่นะครับ บอกเลยว่าขี่มันมากๆครับ
มันเปลี่ยนหมดเลยนะตั้งแต่หัวจดท้ายนะครับไปจนถึงในเรื่องราวของกิจกรรมดีๆที่จัดขึ้นมาในวันนี้มันมีการ challenge นอกเหนือจากได้ความสนุกในการ challenge แล้วเนี่ยเราได้สัมผัสถึงสมรรถนะของ Yamaha Aerox ตัวใหม่ด้วยนะครับ
จุดเด่นที่มีการเปลี่ยนแปลงและเห็นได้ชัดนะครับก็คือในเรื่องของอัตราเร่งเครื่องยนต์นะครับที่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแรงม้าเพิ่มขึ้นนะครับส่งผลให้อัตราเร่งเพิ่มขึ้นทำให้ Aerox หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ตัวใหม่นะครับมีความสนุกมีความจัดจ้านขับขี่ได้สนุกมากยิ่งขึ้นครับ
สิ่งแรกเลยที่ประทับใจก็คือเรื่องของรูปทรงที่เขามีการปรับเปลี่ยนมาเป็น automatic สปอร์ตที่โฉบเฉี่ยวนะครับ คนที่ชอบความสปอร์ตหรือความสนุกเนี่ย ผมว่าคันนี้คุ้มค่าที่สุดครับ
สำหรับระบบ Y-Connect นะคะ ก็เป็นเทคโนโลยีอัจฉริยะที่ทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่ามันจะมีการแจ้งเตือนในระยะที่คุณต้องเข้าศูนย์บริการ หรือคอยแจ้งเตือนอื่นๆ ทั้งการโทรเข้าโทรออก message ต่างๆนะคะ ถือว่าทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ
เรื่องของ Y-Connect มันสามารถที่จะเช็ครายละเอียดของตัวรถจุดจอด แล้วก็ถ้ารถมีปัญหาก็สามารถที่จะส่งสัญญาณกลับไปที่ศูนย์บริการสามารถที่จะ นำนะครับช่างมาดูแลรถได้ระหว่างทางด้วย เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะเข้าถึงความที่เป็น high technology กับสมรรถนะเครื่องยนต์นะครับที่มีความเร้าใจและมีความเร็วแรงนะครับบอกเลยว่า Aerox คันนี้น่าจะตอบโจทย์คุณได้ครับ
All New Aerox นะครับสำหรับผมเลยเนี่ยต่างจากเดิมก็คือระยะ rake and trail ที่เปลี่ยนไปนะครับทำให้เราพลิกรถได้มั่นคงกว่าเดิมพลิกเร็วๆเนี่ยอาการหน้าชกเนี่ยลดลงไปเยอะมากทำให้เรา control ในการจะเลี้ยวพลิกเปลี่ยนเส้นทางไวๆเนี่ยเห็นผลชัดเจนครับว่าดีขึ้นแล้วก็รถมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับประทับใจจริงๆครับผม
สนุกมากๆนะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้รู้ feeling ของรถอย่างเต็มที่ด้วยเพราะเราเนี่ยขับกันแบบเต็มที่ไม่มีออมมือให้กันดุดันเร้าใจกว่าโฉมก่อนอย่างเห็นได้ชัดนะครับแล้วก็ในเรื่องของ feeling handling การควบคุมต่างๆเนี่ยก็ให้การขับขี่ที่สนุกคล่องตัวเป็นรถ automatic สปอร์ตที่ขับสนุกนะครับ
แรงบิดที่มันออกมาจากเครื่องยนต์ในเวลาที่เราเติมคันเร่งลงไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็น มุมแคบๆในการเข้า slalom ในการทดสอบเมื่อกี้เนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกถึงความแรงที่เขามีมาให้นี่ฮะต้องชื่นชมจริงๆฮะถ้าเกิดจะให้ผมนิยามสำหรับรถคันนี้เป็นอย่างไรบ้างต้องบอกว่าเนี่ยคือ sport automatic ที่ล้ำสมัยที่สุดในชั่วโมงนี้ครับ
ฝากกดไลค์ Subscribe See First แล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วยในช่องของ Yamaha Society Thailand นะครับ